สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ ช่องหนึ่ง
นกพากินแซ่บ
ครับพี่น้องครับ มื้อนี้เมนู
เมนูง่ายๆ <laughs> มีอะไรในตู้เย็น
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่
จั๊กจั่น
จั๊กจั่น
เอ้ย มื้อนี้แล้วก็แจ่วครับ แจ่ว ยกให้เบิ่งเนาะ
แจ่วด้วงมะพร้าว
แจ่วด้วงบักพร้าวครับพี่น้องครับ เห็นเพิ่นเบิ่งในยูทูบ เห็นเพิ่นเฮ็ดก็เลยเฮ็ดตามครับ
ผัดมะระใส่ไข่ค่ะ
ผัดมะระใส่ไข่ครับ แล้วก็แกล้มกับผักหลายๆ คือเก่าครับพี่น้องครับ โอ้ย เต็มไปเบิดเลย <laughs> มาครับพี่น้องครับ มาค่ะ กินข้าวนำกันครับ ครั้งแรกคือกัน เมื่อวานก็กินด้วงบักพร้าวก็ครั้งแรก มื้อนี้ก็กินน้ำพริกด้วงบักพร้าวครั้งแรกคือกันครับ ลองเบิ่งครับ เปิดเบิ่งในยูทูบเพิ่นเฮ็ดจั่งใดกินกันน้อ ก็เลยลองเบิ่ง สิแซ่บบ่ เอา แซ่บอยู่ครับพี่น้องครับ แซ่บอีหลีครับ เผาพริกสด เผาต้น เผาหอมแดง
หอม คั่วพริก คั่วหอม แล้วก็ตำเหมือนตำป่นทั่วไปเนี่ย
โอ้ แซ่บครับ
ปรุงด้วยผงนัว น้ำปลาร้า
ผักกระโดน กินกับจั๊กจั่น มื้อนี้แกงหน่อไม้ใส่จั๊กจั่นครับพี่น้องครับ ยุบเข้าไป นี่ อร่อย
ชิมแล้วเพราะตำเอง นะ ไก่เป็นชิ้นๆ
แกงหน่อไม้นี่ใส่กับผักแพวเนี่ย โอ้ คักขนาดครับ ทั้งซุปทั้งแกงอะ เข้ากันดีขนาดพี่น้อง ยุบใส่คำใหญ่ๆ โลด <laughs> จะออกหวานๆ มันๆ เนาะ บางคนเห็นโตบ่กล้ากินก็ลองเฮ็ดจั่งซี้เบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ แซ่บอยู่เด้อ
ตัวใหญ่ๆ แต่รสชาติอร่อย
นี่จั่งจั๊กจั่นนี่แหละครับพี่น้อง เวลาขั่ว เวลาหยังมาบ่กล้ากิน แต่เวลาเอาใส่แกงหน่อไม้นี่ คือกันกับจิหล่อจิโปมนี่ล่ะ แซ่บคือกัน บักอึก็มันดีขนาด ไม่เอาช้อนมาให้พี่ พี่ก็ซดไม่ได้แล้ว
<laughs> ซดอะไร ซดนี่บอก มันแห้งไง มันก็เลยคิดว่าไม่ต้องซด จวกเลย คุยเอา เอาอ่ะ เอาช้อนไหม เนี่ย คุยเอา เพราะมันข้น
แจ่วก็แซ่บ แกงหน่อไม้ก็แซ่บ โอ้ย แซ่บทุกอย่าง กินหยังก็แซ่บ
ฟักทองมัน อันนี้ต้องทำบวดฟักทองเนาะ
บวดฟักทอง อร่อยเลย มะเขือแก่
มะเขือต้องซื้อมาแล้วกินเลย ถ้าไว้แบบค้างคืนมันก็เปลือกมันไม่กรอบ เรียบร้อยนะคะ มื้อนี้เนาะ แกงหน่อไม้นะคะ ใส่จั๊กจั่น ผัดมะระใส่ไข่นะคะ ป่น
แจ่ว แจ่วหนอนสาคู หนู
ด้วงสาคู
ด้วงมะพร้าว
เขาเรียก
แกมกับผักหลายๆ คือเก่าครับพี่น้องครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
สวัสดีครับ